สวัสดีครับวันนี้มาดู เหรียญประกอบพิธีต่ออายุหลวงพ่อครูบาวังนะครับบล็อกนิยมนะครับ สวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับฝากติดตามด้วยนะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์โทรศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่งนะครับ ยินดีรับใช้นะครับเหรียญสวยงามมากครับวันนี้ เหรียญบล็อกนิยมปอโค้งนะครับเหรียญนี้ ทุกวันนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ ฝากติดตามร้านพระเครื่องกรเมืองตากนะครับ ในเพจร้านพระเครื่องกรเมืองตากนะครับ เพจเครื่องรางเมืองตากนะครับในมุมพระก็จะเป็นร้านกรเมืองตากหนึ่งร้านกรเมืองตากสองนะครับกรเมืองตากสอง นี่นะฮะ YouTube กรเมืองตากนะที่นี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเหรียญประกอบพิธีต่ออายุ และทำบุญครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปีหลวงพ่อครูบาวังพรหมเสโนนะครับ เหรียญสวยงามมากดำกริบเลยครับเหรียญนี้ เจ้าของเดิมเก็บดีมากอันนี้ก็ถือว่าเก็บไว้หลายปีเหมือนกันนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันอักขระเลขยันนะครับเต็มเลยครับเหรียญนี้ประสบการณ์ดีมากนะครับ นี่นะฮะ สิบสองกันยาสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ อักขระเลขยันเต็มเลยนะฮะ เหรียญรุ่นนี้ประสบการณ์ดีนะครับ ต่ออายุต่อชะตานะครับ นี่นะฮะเหรียญสวยงามมากครับ ตาเป็นเม็ดคมลึกชัดนะครับ ถ้าไม่มีตะกรุดเก้ากลุ่มใช้เหรียญนี้ได้ครับต่ออายุต่อชะตานะครับ ของหลวงพ่อสวย สวยเข้มขลังมากดำกรึกเลยฮะเหรียญนี้ แสงจะแรงไปนิดหนึ่งนะครับจริงๆเหรียญดำมาก สีจะเพี้ยนนิดหนึ่งนะครับ ก็พิธีต่ออายุหลวงพ่อนะครับ นี่นะฮะ ของฝีมือมีแล้วนะครับมีนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับของหลวงพ่อ ของฝีมือนี่มีทุกรุ่นนะครับ นี่นะฮะ สวยคมชัดลึก คลิปที่แล้วได้ลงเหรียญใบโพนะครับ ต้องฝากติดตามด้วยนะครับยังไงก็ กด subscribe ให้ด้วยนะครับคอมเมนต์ว่าจะมีเหรียญหรือว่ารุ่นอื่นหลวงพ่อมาให้ดูให้ชมกันนะครับ หลวงพ่อก็จะดังทางทางเมตตามหาเสน่ห์นะฮะ พระยันม้าเสพนางพระยันอินแก้วพระยันนางกวักพระยันปลาตะเพียนที่เล่นหานิยมทั่วประเทศนะครับมีทั้งมีในงานประกวดด้วยนะครับ นี่นะฮะของหลวงพ่อสวยๆงามๆ ตาเป็นเม็ดเลยครับ
All the times that you rain on my parade, all the clouds you get in using my name.
ดูง่ายๆแค่พลิกฝ่ามือนะครับ แบบนี้ สวยงามมาก ไงท่านไม่ควรพลาดนะครับ บางทีท่านอาจจะรอทั้งชีวิตนะครับ บางคลิปหายากครับ นี้ที่บ้านนะครับ หรือว่ายังไงทักทายกันมาได้นะครับ ลูกค้าทักทายกันมาหรือแอดไลน์มานะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ ผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านเลยนะครับ YouTube กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
I never like to admit that I was wrong.
นี้ดูง่ายจริงครับเหรียญนี้ เก็บนานแล้วฮะ
But now
แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เป็นแบบนี้
I'm sleeping on my own, 'cause if you like the way you look that much,
โดนแสงไฟสีเพี้ยนนิดหนึ่งซีดนิดหนึ่งนะครับ จริงๆเป็นดำปึ๊กเลยนะครับ นี่ฮะ อักขระเลขยันเต็ม แล้วก็มีประสบการณ์เยอะด้วยฮะ เหรียญนี้ ไม่มีพยัญม้าเสพนางใช้เหรียญนี้ได้ครับ ก่อพิธีต่ออายุครับ งั้นฝากติดตามด้วยนะครับผม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ร้านพระเครื่องกรเมืองตาก เครื่องรางเมืองตาก แล้วก็ร้านกรเมืองตากหนึ่ง กรเมืองตากสองครับ ในมุมพระนะครับผม ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆนะครับ ของเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ